จง โชคดี
เทพทำยุ่นครับ
สามสองหนึ่งไป ตัดไปเลย
ไปได้ไปได้เออ
ดันไปดันไป
ไปได้ครับ
พ่อจ๋าแม่จ๋า
เทพทำยุ่นครับ ไปได้ครับ
ฮะ
ที่รี่เลย
อ่ะเบิ่งกันไปนะครับเบิ่งกันไป
เทพทำยุ่นครับ ไปได้ครับ ที่รี่เลย
ก็เป็นบั้งไฟตัวเลขสูงไอ้ข้าม สนใจเด้อทานเลย อ่าสี่สิบคะแนน ยังเหลือยังไหลนะครับลาง หลุนกัน
ปิดเรียบร้อยครับ
หัวไฟยังบ่แย่ม
เทพ
หัวไฟยังบ่แย่ม
ทำยุ่นครับ รอเวลาครับ
แหลมออก